สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง youtube วินนักบุญมี f อแฟนคลับหลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องรางพระดีอาจารย์ดังจะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลยสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับเออชื่อจวีศักดิ์สามมือใส่ครับชื่อเล่นชื่อลุครับผมครับแล้พี่เรียนอยู่ที่ไหนครับเออตอนนี้ผมเคยเรียนอยู่ที่ศรีบุญยานนทครับอ๋อ พอดีผมเห็นพี่ค่ไฟภาพทอดเยี่ยงนะครับผมเ,เดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยพี่เมึดมึกครับอ๋ออันนี้ได้มายังไงครับได้มายังไงอันนี้เออเช่าต่อมาครับพี่ละครับผมแพงไหมแพงไหม,ไหมก็ช่วงนั้นราคาไม่ค่อยเท่าไหร่ครับพี่ละได้มาเพราะความศรัทธาครับศรัทธา,าอะไรเป็นแรงศรัทธาที่ให้พี่ถึงได้อยากสัมผัสทอดเยี่ยง ปอพอดีว่ามีเป็นเพื่อนรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับอยู่ในสายบ้านมีดีอยู่แล้วครับที่ชอบลายมือชอบรอยสักยันอะไรพวกเนี้ยครับเร่ว่าศึกษาแล้วฮะพี่ศึกษานี่เราอยากรู้ว่ามันแต่มันจริงหรือไม่จริงใช่ไหมอ่ะใช่ครับพี่แล้วก็เป็นที่ตัดขาตัวพ่อด้วยครับอ๋อตัดตัวพ่อด้วแล้ว,แล,วแล้วพี่เคยเได้ภาพพ่อมาแล้วมาเล่นกับตัวเองไหมอะไรนะครับพี่ได้ลองเล่นกับตัวเองไหม ไม่เคยลองเล่นนะพี่แต่ก็มีประสบการณ์ู่บ้างครับอ่าขอเับาประสบการณ์ให้ฟังประสบการณ์นี่ปีใหม่เลยพี่ปีใหม่นะเล่นปุ๊นี่แหละพี่เล่นพุ๊ระเบิดคามือกับลูกละไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใช่ไหครับผมอ๋อจุดจุดที่ท่าไหนอ่ะที่มันเป็นแ e ่งยาวๆมันพุ่งออกนะคะนี้มันเปิดมันมันไม่ออกมันกลับเข้าที่เดิมแล้วมันก็ระเบิดเลยอ๋อมันย้อนกลับมามันระเบิดเลยใช่ครับผมแล้วแล้วอ โดนกับพี่หรือว่าโดนกับลูกเอ,อทั้งผมแล้วกับลูกอะครับแล้วเนืลูกพี่ห้อยอะไรลูกผมไม่ได้ห้อยอะไรครับพี่ล<ะ>้อ๋อคนเล็กเนีครับ๋อนออี่คนเล็กนะอ,อ๋ออ๋อ,อแต่ลูกไม่ได้ห้อยใช่ครับแต่ว่าจับอยู่ด้วยกันอ,อ,อ๋อแต่พี่จับอยู่ใช่ผมจับแล้วก็ลูกผมจับข้างล่างโอ้โหที่ขนลุกเลยนะมมันมันเหมือนแบบว่า อพราะเรื่องนี่คุ้มคลองเลยใช่ครับพี่โโอ้หแล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือเป็นเหมือนเคยเจองูนะพี่ฮะแต่ว่าเลื้อยผ่านขาคุไปยีเฉยเลยงูตัวนั้นพี่ดูไหมว่าเปนงูอะไรก็จะเป็นงูสิงงูสิงเหรอใช่ครับอ่าพี่เดินอยิ้มท่าไหนผมนั่งอยู่เฉยตรงนี้แหละพี่นั่งดูบไปเลยแล้วมันเลื้อยผ่านขาคุไปเหรอใช่ครับลากจากข้างหลังโอ้ยพี่ตกใจไหมตกใจดิพี่ผมก็เรียกให้พี่วินเขาจับให้เหรอครับผมอ๋อมันเลื้อยผ่านไปเฉยเลยใช่ครับ ก็คือปกติตอนนั้นพี่ีไม่ห้อยภาพ่อเที่ยงพี่อี้เอพี่ห้อยอะไรอยู่ห้อยอ,อะไรอยู่ตัวใหญ่ผมก็ห้อยหลงป,ปู้ศีราครับอ๋อผู้ศีราใช่ไหมแในประสบการณ์ก็ไม่เท่าพ่อเที่ยงใช่ไหมใช่ครับพี่อ๋อแล้วพี่ก็เลยเลิกห้อยปู้ศีราเลยใช่ครับอ๋อมาห้อยพ่อเที่ยงใดตรงแล้วพอพี่ห้อยแล้วเนี่ยพี่บอกต่อคนอื่นไหมว่าประสบการณ์หรืออยากให้ทุกคน ได้พีไว้ใช้เอ่อผมก็อยากว่ามีไว้ให้ใช้อ่ะครับพี่ประสบการณ์ผมเล่าบอกตรงๆต,ต,ต่อกันไม่ได้ต้องเจอกับตัวเองครับพี่ออของพวกนี้เออใช่ใช่พี่พูดด้วยเออมันต้องเจอตัวเองใช่ครับพี่ถ้าไม่เจอเองไม่รู้หรอกใช่ใช่มันเหมือนเราเล่าอวดเกียรติคุณของครูบาอาจารย์ใช่ครับพี่แต่จริงๆมันเราไม่ได้อวดมันจะเป็นจริงใช่ครับอ่าวันนี้พาลูกมามาเที่ยวไหนง่ะกาลจัลลิกาครับมางานมันเด็กครับผมโอเควันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับครับ วันนี้ขอขอบคุณสิทธิ์เก่าที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากด like, กดไลค์กดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดค,คลิปวิดีโอสิทธิ์เก่าท่านต่อไป